พรีเวดดิ้งรึเปล่า คู่รักดาราดัง ปล่อยภาพเซตหวาน แฟนๆ รอลุ้นข่าวดี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่มักจะเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆ ชวนอิจฉาตลอด สำหรับคู่นักแสดงสาวชาวเกาหลี ซอจียอน และนักร้องหนุ่ม ฮั่นอิสริยะ ที่กว่าจะได้มาใช้สถานะแฟนต้องใช้เวลานานกว่า สอง ปี แล้วจนถึงวันนี้ทั้งคู่ก็คบหากันเข้าสู่ปีที่ ห้า แล้ว จนแฟนๆ ต่างก็พากันรอลุ้นข่าวดีว่า เมื่อไหร่จะได้สละโสดกันสักทีล่าสุดด้านนักร้องหนุ่มฮั่นอิสริยะ ก็ได้ออกมาปล่อยภาพสุดหวานกับแฟนสาวซอจียอน พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า มีคนบอกเหมือนรูปพรีเวดท่ามกลางแฟนๆ เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยอาทิเช่น เฉลยเลยก็ได้ค่ะว่าพรีเวดดิ้งจริง เหมือนมาก เหมือนรูปพรีเวดดิ้งจริงๆ ไม่เหนื่อยหรอกแต่งเถอะ ยินดีด้วยนะครับ แต่งได้แล้ว ตกใจหมดเลยค่ะ แวบแรกนึกว่าพี่จีกำลังรับดอกไม้ ลุ้นพี่ๆอยู่นะคะ feel พรีเวดดิ้งที่แท้ true นั่นเองล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ